นะครับ ที่นาที่เราไม่ได้เผานะครับ ก็คือ ตัดแล้วก็ดองน้ำไว้ แล้วก็ไถเลยนะครับ ไถเป็นพืชสดเลยนะครับ แล้วก็หมักน้ำดองน้ำไว้ แล้วก็ใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์ไปนะครับ หญ้าไม่มีนะครับ รอแค่ทำเทือกนาแล้วก็เตรียมปลูกได้เลย
ไปครับ ไปดูตอนเริ่มต้นกันว่ากว่าจะมาเป็นนาที่ไร้หญ้าเป็นยังไง นาที่ทุกท่านเห็นผมไม่ได้เผาหญ้านะครับ คือจะทำการตัด แล้วก็ดองน้ำไว้ไปดูกันเลย ที่ให้ดูตั้งแต่ตอนเริ่มนะครับ เพื่อจะได้เห็นผลการเปลี่ยนแปลงจริงๆ คือเราไม่ได้เผาหญ้าเผาฟาง ทำแบบอินทรีย์ล้วนๆครับไปดูกันเลย น่าเสียดายมากครับสำหรับใครที่มีฟางมีหญ้าในนาแบบนี้นะครับทำการตัดแล้วก็ใช้รถไถพรวนนะครับไถให้ละเอียดได้ยิ่งดีครับ แล้วก็ปล่อยน้ำเข้า ใช้จุลินทรีย์ช่วยย่อยเข้าไปนะครับ หมักประมาณ 7-14 วัน หรือว่าถ้ามากกว่านั้นได้ยิ่งดีนะครับ หญ้าที่คุณเห็นเนี่ยเขาจะกลายเป็นปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยพืชบำรุงดินได้อย่างดีเลยนะครับ จะฟื้นฟูดิน และสำหรับใครที่ใช้ปุ๋ยเคมีในนานะครับ วิธีการนี้จะทำให้คุณลดปริมาณการใช้ปุ๋ยลงได้มากเลย แต่สำหรับผมผมจะใช้เป็นอินทรีย์ล้วนๆนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นน้ำหมักแล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับที่จะทำเอง
ไถนาแล้วนะครับ
กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวไปดูคลิปการเปลี่ยนแปลง
หลังจากที่เราหมักดองมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็วัชพืชก็เน่าตายเป็นบางส่วนนะครับ ส่วนที่ไถใหม่ก็ปล่อยให้เขาเน่าไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวมีเคล็ดลับดีๆในการช่วยย่อยให้ท้ายคลิปครับ
ข้างละเอียดเลยครับ
ระหว่างที่ไถนาก็จะมีพวกแมลงออกมาตามหญ้านะครับ ก็จะมีพวกนกเอี้ยงลงมาหากินด้วยนะครับ ก็นี่เลย ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลือแปลงสุดท้าย
นี่คือพื้นที่นาของเรานะครับ ที่เราทำเป็นนาอินทรีย์นะครับ ตอนนี้ ไถแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงการหมักดิน เราจะใช้หัวเชื้อในการช่วยย่อยสลายหญ้าหรือเศษ ปุ๋ยเศษวัชพืชต่างๆนะครับ ที่ดินเขาสะสมอยู่ ไปครับไปดูวิธีการใส่ปุ๋ยกัน ตัวนี้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ที่เราเคยใช้ ทำปุ๋ยหมักต่างๆนะครับ ตอนนี้ขยายเป็นหัวเชื้อน้ำ เพราะว่าตัวนี้ครับ ผมรวบรวมไว้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็ใช้ได้ผลดีเลย สำหรับใครที่ทำนาอยู่แนะนำเลยนะครับ หัวเชื้อตัวนี้ครับ เอาไปขยายเอาไปใส่นาได้ครับ มีทั้งหัวเชื้อจาวปลวก ไมโครไลซ่า แล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ อีกหลายสายพันธุ์ครับ ไปดูนะครับว่าทำยังไงเลยครับ ง่ายๆเลยหัวเชื้อเข้มข้นนะครับ ไม่ต้องผสมแล้ว ตักแล้วก็ ราดไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นทางน้ำเข้านะครับราดตรงนี้ไปเลยก็ได้ครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยน้ำเข้า เชื้อเขาก็กระจายไปเองนะครับ นี่เลย
อันตีบ้านกูเตือนนี่จัง
นี่แหละครับทำการใส่หัวเชื้อไปให้ครบทุกแปลงนะครับ ง่ายๆเลยครับ แค่หว่านไป เดี๋ยวเวลาเราใส่น้ำเข้าไป เขาก็กระจายไปเองนะครับ นี่หว่านให้ทั่วแปลงนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อเข้มข้นนะครับ ใครที่ทำนาแนะนำเลยครับ
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ การใส่จุลินทรีย์ในนาให้ลดระดับน้ำลงมาให้ได้มากที่สุดนะครับ หรือเกือบค่อนข้างแห้งนะครับ ถ้าลดไม่ได้เยอะก็ประมาณในคลิปก็ได้ครับ ถือว่ายังใช้ได้นะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์เขาขยายตัวได้ดี ยิ่งใส่ต่อเนื่อง ยิ่งใส่บ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ใครที่ได้หัวเชื้อไปก็ทำตามสูตรที่ให้ไปเลยนะครับ แล้วจะเห็นผลความเปลี่ยนแปลง หญ้าจะเน่าตายแล้วก็ดินจะดีขึ้นนะครับ ลองทำดูนะครับ ติดขัดปัญหาอะไรทักมาสอบถามข้อความได้เลย กดติดตามไว้นะครับ มี คลิปดีๆ มีความรู้ดีๆ มาให้อีกเพียบเลย